กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่อง และ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่ ยี่สิบ ครับ เหมามาใหม่ๆสวยๆเลยครับ โดนโดนใจเลยครับ สามร้อย บาทครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ เนื้อผงเก่าเก่าแก่งแก่งมันมันเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันมันเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่สามครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ด้านหลังเป็นภาษาจีนครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นงบน้ำอ้อยครับ เนื้อชินตะกั่วครับ พิมพ์สองหน้าครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆเลยครับ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกครับ วัดกิ่งแก้วครับ หลังพระพุทธครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่หกครับ เป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์แจวเรือจ้างครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ พุทธศิลป์งดงามครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จทรงม้าครับ เนื้อผงเก่าๆแตกลายงาเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ด้านหลังฝังแผ่นปั๊มพญาครุฑครับ พระยาครุฑมหาอำนาจครับ รายการที่เก้าครับ เป็นปางไสยญาติครับ พระนอนครับ เนื้อผงนุ่มๆนวลนวลเนียนๆเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จเก่าครับ เนื้อมันๆเลยครับ แก่งแก่งแน่นแน่นเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ บาดตาบาดใจทุกองค์ครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นพระสมเด็จหล่อโบราณครับ ลงรักเก่าครับ ด้านหลังเป็นนางพญาครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อนุ่มๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระกุเนื้อชินครับ หลังลายผ้าครับเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงคุกลักเก่าครับ เนื้อมันๆเลยครับลักเก่าเก่ามันๆเลยครับ ปิดตาพิมพ์ปั้นลอยองค์ครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าครับหลังลายผ้าครับ เนื้อชินตะกั่วครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับเล็กดีรสโตครับ พระพิจิตรเกตคดครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักปิดทองครับสภาพใช้ครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับลงรักเก่าครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ เลี่ยมเก่าครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกครับ เมืองสองแควครับ เมืองกล้วยตากหวานครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ น่ามองน่าเย้ายวนใจครับ สามร้อยบาทครับถูกใจได้เลยครับ ราคาไม่ไกลเกินเอื้อมครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับกรอบสีครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จหล่อโบราณครับ เนื้อเปียกทองคำครับหลังภาษาจีนครับ เนื้อออกเนื้อทองคำเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระยืนครับ เนื้อผงเก่าๆมันๆแน่นๆเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระเนื้อผงสมเด็จโตครับ สมเด็จโตวัดระฆังครับ ลงรักเก่าครับ นุ่มๆแน่นๆแก่งๆมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ สวยสวยคมคมเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ เป็นพระสุมกอเนื้อดินครับ เนื้อมันๆเลยครับ พระสุมกอเมืองกำแพงเพชรครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับเนื้อเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ หลังกระดานครับ ลงรักเก่าเก่าเลยครับใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีครับ อาสมบางมดครับรัชกาลที่ห้าครับด้านหลังครับ อักขระเลขยันต์นี่ครับ เหรียญสวยสวยคมคมเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ สามร้อยบาทครับ ก็ไปถึงฝันได้ครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เป็นพระสมเด็จครับ หล่อโบราณครับหลังยัน หลังภาษาจีนครับ เนื้อโลหะเก่าครับ สมเด็จเกศคดครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อแก่งๆเลยครับแน่นๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ เลี่ยมเก่าครับเลี่ยมสามห่วงครับหายห่วงครับ พร้อมของบูชาเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลแน่นแน่นมันมันเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จครับทรงช้างครับ ทรงช้างเอราวัณครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ สามร้อยบาทครับก็จับต้องได้ครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์ครับ แก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ โรยผงตะไบทองครับ เนื้อผงสีฟ้าครับ ฟ้ายังฟ้าอยู่ครับสีฟ้าสดใสครับ รายการที่สามสิบแปดครับ เป็นพระสมเด็จโตครับ ฝังเหรียญฝังเพชรฝังพลอยครับ พุทธศิลป์งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ สามร้อยบาทครับ ราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกครับ พิมพ์เข่าโค้งครับ เนื้อมันๆเลยครับ มาพร้อมตลับสเตนเลสครับ พร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สี่สิบครับ เป็นพระสมเด็จเก่าครับ ปีสองสี่กว่าครับ สองสี่ศูนย์แปดครับ สวยๆเลยครับ แก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ ใส่ไข่สองฟองครับ นุ่มๆมันๆเลยครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณเก่าครับ ใต้ฐานจานอักขระเลขยันต์ครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สองครับ เป็นเหรียญพระอุปชาอีวัดสัตหีบครับ เนื้อนาคหรือเปล่าครับ เนื้อออกเนื้อนาคเลยครับ ที่ระลึกในการสร้างพระอุโบสถครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่ครับ เลี่ยมเก่าครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ รายการที่สามครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ทรงเจดีย์ครับ น่าจะเป็นพิมพ์ไกเซอร์ครับ ลงรักเก่าครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ แก่งแก่งแน่นแน่นเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับเนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่หกครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆแตกลายงาเลยครับ เก่าตามกาลเวลาครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับตุ๊บตุ๊บตับตับเลยครับ รายการที่แปดครับ เป็นนางพญาเนื้อดินครับเนื้อมันๆเลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ นางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ สวยโดนจิตโดนใจทุกองค์ครับ ขอบคุณครับ